หันธรรมยังธัมมจักกัปปวัตตนสุตตปาทังพนามาเสดเวเมภิกขเวอันตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างเหล่านี้ มีอยู่ ปปาชิเตนะนะเสวิตาภา เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะเลย โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค นี่คือการประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย หีโน เป็นของต่ำทราม คัมโม เป็นของชาวบ้าน โปตุชนิโก เป็นของคนชั้นปุถุชน อนาริโยไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนัตถสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นี้อย่างหนึ่ง โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อีกอย่างหนึ่งคือการประกอบการทรมานตนให้ลำบาก ทุกโข เป็นสิ่งนำมาซึ่งทุกข์ อนาริโยไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนัตถสันหิโตไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ไม่เข้าไปหาที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างนั้นมีอยู่ ตาถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว จากขุกรณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ญาณกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายา เพื่อความสงบ อภิญญายา เพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายา เพื่อความรู้พร้อม นิพพานายาสังวัตติ เป็นไปเพื่อนิพพาน กาตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั่นเป็นอย่างไรเล่า อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโค ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้น คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์8ประการนี้เอง เสยยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แล คือข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ตาถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว จักขุกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ญาณกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายา เพื่อความสงบ อาภิญญายา เพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายา เพื่อความรู้พร้อม นิพพานายะสังวัตติ เป็นไปเพื่อนิพพาน อิทังโคปนาภิกขเวทุกังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือทุกนี้ มีอยู่ ชาติปิทุกขา คือความเกิดก็เป็นทุกข์ ชาราปิทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโค ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุโค ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ มีอยู่ ยายังตัณหา นี่คือตัณหา โอโนภวิกา อันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก นันทิราคะสหคตา อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน ตัตตราตัตตราภินันทินี เป็นเครื่องให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เสยยาทิทางได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภาวะตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภาวะตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น อิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ มีอยู่ โยตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสวิราคานิโรโท นี่คือความดับสนิทเพราะจางไปโดยไม่มีเหลือของตัณหานั้นนั่นเอง จาโค เป็นความสลัดทิ้ง ปฏินิสสโค เป็นความสละคืน มุตติเป็นความปล่อย อานาลโย เป็นความทำไม่ให้มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้น อิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่ อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค นี่คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์8ประการ เสยยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ อีทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาที ญาณังอุทปาที ปัญญาอุทปาที วิชาอุทปาที อาโลโกอุทปาทีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติ ว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั้นแล เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ ว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั้นแล เรากำหนดรู้ได้แล้ว ดังนี้ อีทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาที ญาณังอุทปาที ปัญญาอุทปาที วิชาอุทปาที อาโลโกอุทปาทีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติ ว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นแล เป็นสิ่งที่ควรละเสียดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติ ว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นแล เราละได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาที ญาณังอุทปาที ปัญญาอุทปาที วิชาอุทปาที อาโลโกอุทปาที ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติ ว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติ ว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นแล เราทำให้แจ้งได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาที ญาณังอุทปาที ปัญญาอุทปาที วิชาอุทปาที อาโลโกอุทปาทีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติ ว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมี ดังนี้ ตังโคปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติ ว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เราทำให้เกิดมีได้แล้วดังนี้ ยาวะกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริง มีปริวัติสามมีอาการ12เช่นนั้น ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ ยังไม่เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอยู่เพียงใด เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพราหมณิยาปาชายะสเทวามานุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงนั้น เรายังไม่ปฏิญญาณว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ยะโตจะโคเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตังทวาทัสสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ปัญญาเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริง มีปริวัติซ้ำมีอาการ12เช่นนั้น ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เรา อาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรหมนิยาปจายะสเทวมนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้น เราปฏิญญาณว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ญาณัญจะปนะเมภิกขเวทัสสนังอุทปาที ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา อากุปปาเมวิมุตติ ว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ อายมันติมาชาติ ความเกิดนี้เป็นความเกิดครั้งสุดท้าย นัตถิธานิปุนัพภโวติ บัดนี้ความเกิดอีกย่อมไม่มี ดังนี้